เมืองเบธไซดาอยู่ในแคว้นกาลิลี ตำแหน่งของเมืองอยู่บนฝั่งทางเหนือของทะเลกาลิลี ใกล้ๆกับเมืองคาเปอร์นาอุมประมาณ 10 กิโลเมตร เมืองเบธไซดาเป็นหนึ่งในเมืองที่กล่าวถึงมากที่สุดในพระกิตติคุณ ซีโมนเปโตรและแอนดรูน้องชายก็มีบ้านเกิดอยู่ที่นั่น เชื่อกันว่าพระเยซูทรงทำการอัศจรรย์ ขนมปัง5ก้อนและปลา2ตัวที่นั่นเพื่อเลี้ยงคน 5,000 คน และพระเยซูได้ทำให้คนตาบอดกลับมองเห็นได้ก็ที่เมืองนี้